ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ เหมือนกันอย่างกับแกะ มองภายนอกเนี่ยมองไม่ออกเลยเบาะไฟฟ้าของปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าที่เป็นคู่หน้ามือสองนะครับจะมีความแตกต่างแสนกว่าบาท
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับโชว์รูมรถมือสองพร้อมศูนย์บริการนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักความแตกต่างระหว่าง Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ เนี่ยแตกต่างกันยังไง ใครที่กำลังหา Fortuner อยู่นะครับจะได้เอาข้อมูลนี้ไปชั่งดูว่าเราจะเลือกรถตัว สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด ดีจะเหมาะกับเรานะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับตัว Fortuner ปี สองพันสิบแปด เนี่ยมีการเอ่อ minor change นะครับมีความเปลี่ยนแปลงจากปี สองพันสิบหก ยังไงนะครับก็ข้อแรกก่อนเลยนะครับตัวปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับก็เพิ่มความมั่นใจในการเบรกเพิ่มขึ้นนะครับข้อสองนะครับก็คือในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะได้เป็นหลอด แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับข้อที่สามนะครับก็คือในส่วนของบันไดข้างนะครับบันไดข้างของตัวปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะมีการเสริมในส่วนของสีบรอนซ์เงินที่ขอบบันไดข้างเพิ่มขึ้นนะครับก็เพิ่มความสวยงามมากขึ้นนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือในส่วนของเบาะนะครับเบาะไฟฟ้าของปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าที่เป็นคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับข้อต่อมานะครับก็คือในส่วนของรุ่น สองจุดสี่ เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของตัว Sigma โฟร์ เข้าไปได้อีกเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเดิมปี สองพันสิบหก เนี่ยจะไม่มีตัว Sigma โฟร์ สำหรับเครื่อง สองพันสี่ นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับตัวหน้าจอของเครื่อง สองพันแปด Sigma โฟร์ เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับระหว่างตัว Minor Change ปี สองพันสิบแปด กับปี สองพันสิบหก ผมเริ่ม background เพื่อนๆก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าแล้วเจ้าตัวปี สองพันสิบแปด เนี่ยระหว่างเครื่อง สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ เนี่ยซ้ายมือของผมเนี่ยคือตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ แล้วก็ขวามือของผมเนี่ยคือตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ มีความแตกต่างกันยังไงและรุ่นไหนน่าจะเหมาะสมกับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเริ่มในส่วนของภายนอกกันก่อนนะครับระหว่างตัว สองจุดสี่ และ สองจุดแปด Sigma โฟร์ เนี่ยมีความแตกต่างกันแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแต่เอาคร่าวๆถ้ามองเผินๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ อันนี้คือตัวท็อปของเขานะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งข้างขวามือของผมนะครับเดี๋ยวน้องตัดให้ดูเป็นตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ คือถ้าเราดูภายนอกเนี่ยผมพาเดินดูคร่าวๆนิดนึงนะครับจะเห็นเลยว่าหน้าตาเนี่ย เหมือนกันอย่างกับแกะ มองภายนอกเนี่ยมองไม่ออกเลยมีแค่จุดเดียวที่จะเห็นนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับนี่เดี๋ยวมา โอเคเรามาถึงจุดที่แตกต่างกันแล้วนะครับ นี่ครับ แค่ตัวเพจตัวนี้เองนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ สองจุดแปด นะครับ ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ เนี่ยจะไม่มีตัว เพจสติ๊กเกอร์ตัวนี้ แค่นั้นเองนะครับสำหรับภายนอกเนี่ยให้ดูนะครับ นี่คันนี้ สองจุดสี่ เนี่ยไม่มีแค่นี้เองนะครับ แต่สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ เนี่ยก็คือจะเหมือนกันที่ตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นภายนอกเนี่ย เพื่อนๆจะดูไม่ออกเลยนะครับ มีแค่สัญลักษณ์ สองจุดแปด เท่านั้นเองนะครับที่แตกต่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในแล้วก็ออปชันกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับภายในของตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ซึ่งความแตกต่างข้อแรกเลยนะครับ ก็คือในส่วนของสีเบาะนะครับ สีเบาะของตัว สองจุดแปด เนี่ยจะเป็นสีครีมชามัวนะครับ แต่ว่าตัว สองจุดสี่ เนี่ยภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นที่มองแยกกันง่าย ๆเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับที่แตกต่างก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอของตัว สองจุดแปด เนี่ยจะได้เป็นหน้าจอตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวใหม่เนี่ยก็จะมีการปรับระดับได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปรับเอียงขึ้น อ่าเป็นระยะหรือว่าจะเอียงลงก็ได้ นะครับ แล้วก็ความเร็วของหน้าจอทัชสกรีนของตัวนี้เนี่ยถือว่าไวมากนะครับ ไวกว่าตัวหน้าจอเก่านะครับ พร้อมด้วยตัวนี้มีระบบ T-Connect ให้ด้วยของ Toyota นะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เราสามารถที่จะลิงก์กับตัวรถดูสถานะของตัวรถได้ นอกนั้นนะครับในส่วนของภายในและก็ออปชันเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันอีกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ซึ่งเป็นตัวที่แตกต่างกันอีกชัดเจนนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ เนี่ยจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สี่ สูบ Double Overhead Camshaft นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ Double Overhead Camshaft เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตัว สองจุดสี่ และ สองจุดแปด เนี่ยก็คือต่างกันที่ในส่วนของขนาดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็แรงม้าที่ได้มานะครับ ซึ่งตัว สองจุดแปด เนี่ยง่ายๆก็คือแรงกว่าเร็วกว่าอยากมุดได้มุดนะครับ นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ คงเข้าใจจุดแตกต่างกันแล้วครับ ระหว่างตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ แล้วก็ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับ โดยสรุปผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวที่แตกต่างกันมากที่สุดนะครับ ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัว สองจุดแปด เนี่ยจะให้แรงม้าและก็แรงบิดที่สูงกว่านะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแรงหรือว่าขับรถเร็วนะครับ ส่วนตัว สองจุดสี่ เนี่ยก็ให้แรงม้าและก็แรงบิดที่น้อยกว่านะครับ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ขับรถในเมืองอยากประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับ นอกนั้นในส่วนของตัวภายนอกเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ภายในออปชันที่ให้มาเนี่ยเอาว่าเหมือนกันแตกต่างนิดหน่อย แค่สีดีไซน์ด้านในนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอ ซึ่งผมว่ามันเล็กน้อยมากเลยนะครับ อยากให้เลือกในส่วนของตัวเครื่องยนต์มากกว่านะครับ สำหรับราคานะครับตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ เนี่ยจะออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ เนี่ยจะออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับก็ต่างกันประมาณเกือบเกือบ สองแสน บาทนะครับในส่วนของราคาออกห้าง ในส่วนของราคามือสองนะครับสองคันนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเพื่อนๆนะครับจะพิจารณาลองเลือกดูนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัว สองจุดแปด มากกว่านะครับเพราะว่ารถก็ ผมเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็วนะครับก็จะตัวนี้ก็ตอบสนองสำหรับผมมากกว่านะครับนอกนั้นออปชั่นอ่ะภายในทุกอย่างเนี่ยเอาว่าเหมือนกันนะครับเลือกความแรงความเร็วผมเลือกตัวนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ขับรถเร็วมากและใช้งานในเมืองผมมองว่าตัว สองจุดสี่ เนี่ยก็มีความเพียงพอแล้วก็สำหรับมือสองเนี่ยประหยัดไปแสนกว่าบาทเลยนะครับ เป็นไงเพื่อนๆผมหวังว่าคงเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆใช้ในการตัดสินใจเพื่อที่จะเลือกรถ Toyota Fortuner เนี่ยให้เหมาะสมกับเพื่อนๆได้นะครับใครที่มีคอมเมนต์หรือว่าชอบตัวไหนรุ่นไหนเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์หรือมาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดติดตามทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ไลน์ แอดของเรานะครับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับวันนี้นะครับผมเจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ นะครับขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะมีสาระดีๆอะไรดีๆนะครับขอให้เพื่อนติดตามกันหรือว่าอยากให้เรารีวิวอะไรเนี่ยก็แจ้งมาได้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ